ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบ อิทธิพลของแผ่นดินใหญ่ กี่ครั้งแล้ว จักรพรรดิชิงแสดงความยินดีโดยกล่าวว่า เมื่อถึงเวลาออกเดินทางก็เพียงแต่ฝากข้อความไว้เท่านั้น โอเค หลัวเฟิงพยักหน้า หลังจากที่ทั้งห้าคนสนใจแล้ว พวกเขาก็แยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็ว ยกเว้นหลัวเฟิงพลังงานหลักอีกสี่ประการกำลังหมดลงจากโลกต้น เมืองหวู่หยาง ทั้งเมืองไว้และอุ้งเท้าทั้งห้านี้ สามารถแผ่ขยายออกไปยังขอบภูเขาทั้งห้าแห่งได้ เกิดอะไรขึ้น เมืองหวู่หยางงงบินได้อย่างไง เหล่าผู้ฝึกฝนในเมืองรวมทั้งศิษย์เต๋าเหอ ต่างก็ตกตะลึงและสับสน กษัตริย์ที่มาจากแผ่นดินใหญ่สามารถเดาความจริงได้แต่สาวกทั่วไปของนิกายเต๋อเหอไม่รู้มากนักเกี่ยวกับระดับของราชาแห่งพระเจ้า พวกเขารู้เพียงว่าหลัวเหอเป็นผู้ดำรงอยู่อย่างแข็งแกร่งบนทวีปต้นกำเนิด ไม่ดีเท่าจักรพรรดิและกษัตริย์ของสองประเทศโบราณ เออ ในห้องโถงหลักของสำนักงานใหญ่ของเต่าเหอ จองอ ผู้บริหารระดับสูงมารวมตัวกัน มหานครผู้เชี่ยวชาญ หลัวเฟิงนั่งในตำแหน่งหลักโมโรซาและฝ่ายเดิมนั่งอยู่ทั้งสองข้าง ต่อมาฝ่ายที่อยู่ถัดออกไปได้แก่ มออี้ชิงหยานซินอยู่ และผู้อาวุโสแห่งความโกลาหลคนอื่นๆและแขก และหลังจากนั้น พวกเขาก็กลายเป็นกลุ่มเดียวกัน วันนี้มีเรื่องที่ต้องแจ้งให้ทุกคนได้ทราบอยู่สองสามเรื่อง หลัวเฟิงยิ้มก่อนอื่น เรื่องอุ้งเท้าขนาดใหญ่ที่ปรากฏอยู่ข้างนอกวันนี้ เป็นสมบัติลับของการกลั่นของข้า ราชาเทพก็ยากที่จะสอดส่อง เป็นเรื่องยากสำหรับอาณาจักรสุดขั้วที่จะสอดแนมหรือ ห้องโถงทั้งหมดล้วนเป็นเต่าเหอจงระดับสูง และพวกเขาทั้งหมดก็ตระหนักดีว่าประโยคนี้ช่างน่ากลัวเพียงใด ประการที่สอง โมโรซาเป็นสัตว์ชั้นยอดและมีพละกำลังระดับเทพสูงสุด หลัวเฟิงกล่าว เออ ศิษย์ในห้องโถงจำนวนมากต่างตกใจ ปรมาจารย์ลำดับที่สองคือสัตว์ร้ายในขอบเขตหรือ ม่ออี้ชิงหยานก็มองไปที่โมโรซาเช่นกัน เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าปรมาจารย์ลำดับที่สองที่เขารู้จักในเมืองหูหยางที่ชื่นชอบการดื่มกินจะ โมโรซากระพริบตา จากนั้นจึงมองไปที่วิหารและยิ้ม ในที่สุดข้าก็สามารถแสดงความแข็งแกร่งของข้าได้แล้ว สิ่งที่สาม หลัวเฟิงกล่าว ข้ามีอีกตัวตนหนึ่ง นั่นคือ ข้าเป็นเจ้าแห่งกาแล็กซี่ ผู้บริหารระดับสูงในห้องโถงต่างก็ดูช็อกกันไปตามๆกัน แม้ว่ายังคงเงียบสงบ แต่ผู้อาวุโสและศิษย์บางคนยังคงรู้สึกไม่สบายใจ การกำหนดกฎเกณฑ์เกี่ยวกับต้นกำเนิดของแผ่นดินใหญ่ และแม้แต่จักรพรรดิและกษัตริย์ทั้งสองของสองประเทศโบราณก็ถูกสังหาร เจ้าแห่งกาแล็กซี่เหรอ ม่ออี้ชิงหยาน ซินอยู่ และลูกศิษย์จำนวนมาก รู้สึกผิดหวัง สถานะที่สูงสุดที่เกี่ยวกับต้นกำเนิดคือ สามสิ่งหลักดำรงอยู่ คือบรรพบุรุษหยานเฟิง บรรพบุรุษสายฟ้า และบรรพบุรุษทางช้างเผือก ใช่แล้ว ผู้ปฏิบัติจำนวนนับไม่ถ้วนที่สืบเชื้อสายมาจากแผ่นดินใหญ่ เรียกเจ้าแห่งกาแล็กซี่ว่า บรรพบุรุษแห่งกาแล็กซี่ ผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมาก ต่างชื่นชม และบูชาบรรพบุรุษของกาแล็กซี่ บรรพบุรุษของกาแล็กซี่คือผู้ขจัดภาพลักษณ์ของบาปใหญ่ สำหรับผู้ปฏิบัติที่อ่อนแอภัยคุกคามจากผู้ก่อบาปใหญ่ร้ายแรงเกินไป บางทีวันหนึ่งทั้งเผ่าก็อาจจะถูกกลืนกิน และแม้แต่เมืองทั้งเมืองก็อาจถูกกลืนกินได้ ภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนี้เป็นความกลัวของผู้ฝึกฝนหลายคน ในอดีตพวกเขาทำได้แค่ทนรับมัน และทำได้แค่ทำนายดวงชะตาเท่านั้น บรรพบุรุษแห่งกาแล็กซี่ได้กำหนดกฎเกณฑ์กำจัดภัยพิบัติครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนอย่างสิ้นเชิง และแน่นอนว่ารู้สึกขอบคุณสิ่งมีชีวิตอีกมากมาย นับจากนี้เป็นต้นไป อาณาเขตของอาณาจักรเทพกาแล็กซี่จะรวมเอาอาณาเขตของนิกายเต่าเหอเข้าไว้ด้วยกัน และอาณาเขตทั้งหมดได้ขยายออกไปถึง หนึ่งพันสิบเก้า ความโกลาหล หลัวเฟิงกล่าวเนื่องจากเขาสามารถเทียบได้กับบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศได้ จึงมีอาณาจักรเล็กๆรอบๆอาณาจักรของเทพกาแล็กซี่ที่ริเริ่มพึ่งพาอาศัย ทำให้อาณาจักรของเทพกาแล็กซี่เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น เมื่อรวมกับนิกายเต๋าเหอ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รัฐแห่งความโกลาหล ได้ทะลุผ่านรัฐแห่งความโกลาหลพันรัฐอย่างเป็นทางการ ภายในอาณาเขตกาแล็กซี่เต๋าเหอ จะสร้างสาขาขึ้นท่ามกลางความโกลาหลทุกแห่ง หลัวเฟิงกล่าว ผู้อาวุโสของเต๋อเหอตระหนักถึง สำนักเต๋าเหอ ข้าเกรงว่าจะกลายเป็นฝ่ายแรกของต้นกำเนิดแผ่นดินใหญ่ กองกำลังหลักของสองประเทศโบราณที่สำคัญคือราชวงศ์ อย่างไรก็ตามในประเทศนี้ หลัวเฟิงไม่มีราชวงศ์ขนาดใหญ่ไม่ต้องสงสัยเลย ศิษย์จำนวนมากมายของสำนักเต๋าเหอ คือแกนหลักของดินแดนแห่งเทพกาแล็กซี่ สถานะของสำนักเต๋าเหอเทียบได้กับราชวงศ์โบราณทั้งสอง เรื่องที่ข้าชี้แจงไปในวันนี้ จงไปบอกบอกกับศิษย์ทุกคนในนิกายได้ โดยไม่ต้องปิดบัง หลัวเฟิงยิ้ม ครับ ทุกคนในห้องโถงตอบรับ หลัวเฟิงลุกขึ้นทันที สิ่งต่อไปคือ อาณาจักรเทพกาแล็กซี่ และเต่าเหอจะเป็นผู้รับผิดชอบหลักต่อกษัตริย์องค์เดิมและโมโรซา หลังจากนั้นหลัวเฟิงก็หายตัวไป จากนั้นสถานการณ์เลยค่อยๆผ่อนคลายลง ท่านอาจารย์รอง ม่ออี้ชิงหยานมาหาโมโรซาทันที ก่อนหน้านี้ที่จะมีการเปิดเผยตัวตนสัตว์ร้ายแห่งโลกของข้า ข้าคอยระมัดระวังตัวมาตลอด โมโรซามองไปที่ม่ออี้ชิงหยานด้วยรอยยิ้ม ท่านบอกว่าท่านเป็นสัตว์ร้ายแห่งโลก แต่ท่านก็เป็นคนที่สอนข้าโดยตรง ขณะนี้ม่ออี้ชิงหยานเข้าใจเรื่องทั้งหมดแล้ว ส่วนท่านอาจารย์ ไม่สิ เจ้าแห่งกาแล็กซี่ หนึ่งในคนระดับสูงสุดของแผ่นดินใหญ่ณตอนนี้ อาจารย์ทั้งสอง ข้ารู้สึกโชคดีจริงจริงที่ได้เป็นศิษย์ของพวกท่าน ม่ออี้ชิงหยานกล่าว เจ้าต้องขอบคุณพ่อของเจ้านู่น เจ้านายกับข้าตั้งแต่ได้มายังทวีปต้นกำเนิด ผู้ฝึกหัดคนแรกที่พบก็คือพ่อของเจ้าม่ออี้หู โมโรซาหัวเราะ แน่นอนว่าลูกสามคนของม่ออี้หู หลัวเฟิง เลือกม่ออี้ชิงหยานเป็นศิษย์ หลัวเฟิงเดินทางมาพบกับปรมาจารย์จักรพรรดิชู และบอกเล่าความลับที่ปิดบังมาเป็นเวลาห้าร้อยปี ข้าไม่พบเห็นใครเลย จักรพรรดิชูอยู่ ปรากฏตัวขึ้นยืนอยู่ในห้องโถง และดุว่าไม่ว่าใครจะมาเยี่ยมเยียนพวกเขาทั้งหมด ก็ออกไปจากประตูแล้ว เขาเป็นเจ้าแห่งกาแล็กซี่จริงๆเหรอ เด็กหนุ่มสาวในห้องโถง ทั้งสามคนต่างตื่นเต้นกันมาก และหญิงสาวผู้สง่างามก็ยิ่งตื่นเต้นมากอย่างเห็นได้ชัด จักรพรรดิชูอยู่หันหน้าไปมองลูกทั้งสามของเขา ข้อมูลนี้สำนักหยานเฟิงได้กำหนดไว้แล้วศิษย์ทั้งหมดของสำนักเต๋าเหอได้แพร่กระจายไปทั่วแล้ว และแน่นอนว่าจะไม่มีการปลอมแปลงใดอีก ท่านพ่อได้ติดต่อกับท่านอาบ้างไหม ลูกชายคนโตถาม หุบปากไปซะ จักรพรรดิชูสั่ง วันนี้เป็นวันที่อาของเจ้ายุ่งที่สุดแล้ว เขาคนที่เปิดกว้างและมีเรื่องมากมาย เราไม่อยากรบกวนเขา ถ้ามันทำให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ ข้าไม่จำเป็นต้องลงโทษราชวงศ์ เดี๋ยวข้าทำเอง พ่อของเจ้าพูดถูกเจ้าไม่ควรก่อหายนะอันใหญ่หลวง หญิงแห่งยงหลงกล่าว แม้ว่าพี่ชายของข้าจะมีความรักความเมตตา แต่ก็มีขีดจำกัด ท่านพ่อสบายใจได้ เราเข้าใจดี ลูกชายทั้งสามตอบรับอย่างเชื่อฟัง จักรพรรดิชูอยู่ก็ไร้ความช่วยเหลือ เช่นกัน แม้ว่าเขาจะมีความสามารถในราชวงศ์ แต่ความสามารถของลูกชายเขากลับธรรมดามาก จักรพรรดิชูทรงมีคำสั่งว่าระดับภายในของอาณาจักรหยานเฟิงก็เข้มงวดมากเช่นกัน จักรพรรดิเทพเจ้าและราชวงศ์ล้วนเป็นชั้นหนึ่ง แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปใครเล่าจะไม่รู้เขาและเจ้ากาแล็กซี่เป็นดั่งมิตรสหายร่วมเป็นร่วมตาย เจ้ากาแล็กซี่คือแขกคนแรกที่เขาคัดเลือก เรื่องนี้ถูกแบ่งแยกแม้ว่าอาณาจักรหยานเฟิงจะอยู่ข้างใน แม้แต่จักรพรรดิเองก็ต้องเผชิญหน้ากับเขา จักรพรรดิชูประชุมกันอย่างเงียบๆ ไม่เพียงเพื่อจะได้ทำให้ตนเองมั่นคงเท่านั้น แต่ยังจ้องมองลูกชายและภรรยาของเขาด้วย จักรพรรดิชูควรดื่มเหล้าต่งฟู เริ่มแรกหลัวเหอมีแขกมาหลายคนและหลัวเหอก็ติดหนี้บุญคุณกับข้า จักรพรรดิชูรินไวน์ให้เอง ไม่รีบ เพียงมากกว่าพันปีเท่านั้น ที่คุณค่าของความรู้สึกของมนุษย์จะสูงส่งเช่นนี้ หากเป็นหมื่นปีร้อยล้านปีคุณค่าของความรู้สึกของมนุษย์ก็ต่างกันออกไป จักรพรรดิชูไม่ควรคิดที่จะใช้คนคนนี้ เขาอดทนมาก เขาเข้าใจว่าความแข็งแกร่งของคนนี้จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลัวเฟิงประกาศข่าวนี้ให้ศิษย์ทุกคนของสำนักเต่าเหอรับทราบ และไม่มีใครปิดเรื่องนี้เป็นความลับอีกต่อไป ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วทั้งทวีป พวกเขาทั้งหมดถอนหายใจเช่นเดียวกับกษัตริย์อยู่กัว เมืองโบราณหยานเฟิงเมืองเฟิงจาง เจ้าโง่ของจางหยุนก๋อ ไม่ว่าราชาจางเซินจะเก่งกาจขนาดไหน เขาก็ตำหนิไม่ได้ โอกาสทั้งหมดถูกทำลายโดยเธอ สองปรมาจารย์ของม่ออี้ชิงหยานเป็นทั้งเจ้าแห่งกาแล็กซี่ และอีกหนึ่งคือสัตว์ร้ายของราชาเทพ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ราชาเทพเจ้าของเฟิงจางรู้สึกวิตกกังวล แต่ตอนนี้ทุกอย่างหายไปหมดแล้ว คำสั่งกำลังดำเนินการ เทพแห่งเฟิงจางรู้สึกไม่สบายใจ และอึดอัดใจมาก จึงสั่งทันทีว่าชีพจรของจางหยุนก๋อถูกขับออกจากตระกูลอย่างสมบูรณ์ ลบมันออกจากสายเลือดซะ เขาไม่ต้องการให้เธอมีชีวิตอยู่ เพื่อรับประโยชน์เพียงเล็กน้อยจากกษัตริย์ของเขา ชีพจรของจางหยุนก๋อยังคงมีเทพแท้ชั่วนิรันดร์มากกว่าสิบองค์ เทพแท้ว่างเปล่าจำนวนมาก และเทพแท้ชีพจรนี้ถูกละเลยมาเป็นเวลานาน และย้ายไปยังเมืองเล็กๆธรรมดาแห่งหนึ่งในดินแดนโบราณหยานเฟิง กลายมาเป็นตระกูลผู้ปกครองเมืองธรรมดาแห่งนี้ อะไรนะครอบครัวเหรอ ลำดับวงตระกูลนะเหรอ เป็นไปไม่ได้ กลุ่มชาติพันธุ์นี้เกิดความตื่นตระหนก หากปราศจากอำนาจจากราชวงศ์ พวกเขาทำได้เพียงพึ่งพาตนเองเท่านั้น อาจมีเทพเจ้านิรันดร์มากกว่าสิบองค์ที่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างสุขสบาย แต่สำหรับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ เป็นเรื่องยากที่จะมีชีวิตที่สะดวกสบาย และหรูหราเช่นนี้ หยุนก่อพวกเราถูกไล่ออกจากตระกูลแล้ว กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ว่างเปล่าและอ่อนแอด้วยซ้ำ บาทหลวงจางพบจางหยุนเกออยู่กับกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่ง จางหยุนเกออาศัยอยู่ที่นี่อย่างสันโดษ และคอยดูแลผู้คนนับหมื่นที่พ่อของเขานำมาไว้ ท่านพ่อ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงถูกไล่ออกจากตระกูลล่ะ จางหยุนก่อเกิดคำถามมากมาย นี่เจ้ายังไม่รู้เหรอ พ่อของจางมองไปที่ลูกสาวของเขา ปรมาจารย์ลำดับที่สองของม่ออี้ชิงหยาน ราชาเทพลัวซา แท้จริงแล้วคือสัตว์ร้ายในโลกที่อยู่ในระดับสูงสุดของราชาเทพ ปรมาจารย์ของเขาราชาเทพลัวเหอยังเป็นเจ้าแห่งกาแล็กซี่ด้วยซ้ำ จางหยุนก่อฟังด้วยความมึนงง เมื่อเห็นเช่นนี้พ่อของจางก็ถอนหายใจ ข้าจะพากลุ่มชาติพันธุ์นับหมื่นอพยพไป และกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ จะถูกส่งมอบให้เจ้าแทน เพราะยังไงเจ้าก็เป็นศิษย์ของราชาเทพ และเจ้าก็มีความสัมพันธ์กับม่ออี้ชิงหยานด้วย มันจะปลอดภัยกว่าสำหรับพวกเขาหากติดตามเจ้าไป แม้ว่าพวกเขาจะแยกจากกัน แต่จางหยุนก๋อก็ยังคงปลอดภัยที่นี่ เพราะความสัมพันธ์ที่พวกเขามีต่อกัน ไม่ว่าการดำรงอยู่ในอดีตจะชั่วร้ายเพียงใด ข้าเข้าใจแล้ว จางหยุนเกออกยักหน้า และเธอก็รู้สึกปวดหัวเล็กน้อย เมื่อมองไปที่กลุ่มชาติพันธุ์นับหมื่นนี้ ปรมาจารย์คนแรก และคนที่สองของชิงหยานคือเจ้าแห่งกาแล็กซี่ และสัตว์ร้ายแห่งโลกสูงสุดหรือ จางหยุนก๋อรู้สึกว่าทุกอย่างเหมือนความฝัน เธอได้พบกับหลัวเฟิง และโมโรซาภายใต้การนำของม่ออี้ชิงหยาน และเธอไม่รู้ว่ามีอะไรพิเศษในตอนนั้น